ช่วยประชาชน ให้เหมือนช่วยพ่อตัวเองนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบ ไม่ถึง2 นาทีครับ
ค่ะ
คนที่ติดอยู่ภายในไหมคะเพราะว่าหลายคนยังไม่สามารถช่วยเหลือออกมาได้
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย น้ำที่ลงมาเนี่ยยังเป็นกระแสน้ำที่ยังเชี่ยวอยู่นะคะพวกเรือท้องแบนอะไรต่างๆเนี่ยยังเข้าไปช่วยไม่ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอนิดนึงแต่ว่าทุกฝ่ายเขา standby แล้วนะคะเมื่อกระแสน้ำดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ช่วยเหลือทันที
มาต่อคลิปนี้อีกคลิปครับ
ผมมีบุญขนาดไหนคนขับ F1 มาขับเรือให้แชมป์โลกมาขับเจ็ตสกีให้ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่หมู่บ้านตบเกิบนะครับมีคนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย100 ครัวเรือนตอนนี้เราใช้ทั้งเรือใหญ่ทั้งเจ็ตเลยตอนแรกไม่คิดว่าแบบจะขนาดนี้เลยเส้นทางโหดมากจริงๆนะครับข้างใต้น้ำเนี่ยใต้บาดาลตรงนี้เป็นไร่ส้มนะครับเราต้องเลาะทางนี้เข้าไปเพราะหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้อยู่ในเกาะเป็นป่าไผ่โค้งเข้ามาเป็นซุ้มอย่างนี้เลยอ่ะแล้วน้ำนี่เขาบอกว่าลึก6 เมตรนะตรงเนี้ยเฮ้ยหลังคาหลังคาระวังหลังคากล้วยกล้วยเฮ้ยทำไม ระวังกำแพงบ้านนะกำแพงเสาไก่อยู่นะระวังสายไฟสิ่งที่ทำให้ทุกคนหยุดไม่ได้เพราะมีชาวบ้านเขารอความช่วยเหลืออยู่ด้านในเป็นร้อยหลังคาเรือนโอ้โห มีชาวบ้านมารอดิสวัสดีทุกคนครับขอโทษมาสายครับขอโทษผู้ใหญ่ สวัสดีครับ
อย่าให้ผมเห็นนางแบกคนไหนออกมาบอกว่าตราบใดที่นายกยังไม่แถลงนโยบายก็ยัง ช่วยชาวบ้านไม่ได้ มีคนตาย มีคนรอ ถ้าเป็นไปได้บ่ายนี้แถลงนโยบายเสร็จแล้ว รบกวนช่วยประกาศยุบสภาหรือลาออกเลยครับถ้ามีปัญญาทำได้แค่นี้ สวัสดีครับ